ไปยิ่งประพฤติปฏิบัติ เห็นไหม ศาสนามันอยู่ตรงนี้ ญาติโยมเขามันอยู่ที่จิตมันอยู่ที่วิญญาณนี่แหละพอสิดับได้ละบ่ละบัดวิญญาณ5ประการอันนี้จังซั่น ถ้าดับบ่ได้ห่างไกลจากมันได้บ่แหละอันนี้แหละคำว่าสมถะพอห่างไกลปลอมๆก็เอาเนี่ยถ้าสมถะจริงๆบัดนี้เนี่ยต่อก่อนกับกิเลส นี่ไปหาวิปัสสนาละบัดนี่ โซทิมตัดทิม วางทิมจึงได้ เป็นศาสนารากฐานคือศีลได้บรรลุศีลได้บรรลุอธิศีลเห็นบ่รากฐานไปจากนี้ทั้งหมด นี่แหละ ขันก้าวศีลบัดนี้เนาะ บ่อยากได้บ่อยากเป็นแต่ว่าบัดตายไปบัดที่นี้เนาะบัดนี้ศีลพันพาไปได้บัดนี้ไปใส่ละบัด ไปสวรรค์นะบ่อยากไปก็กลับมาเมืองมนุษย์คือศีลบัดนี้จังซี่ เห็นไหมล่ะบัดนี้บ่อยากปฏิบัตินำเพิ่นนะบัดนี้หากอยากไปผมปรารถนาอยากไปเฮ็ดอยู่บ่ล่ะ บ่มีว่าซั่นบ่เฮ็ดมันก็ซ้ำคนบ่มีค่ารถนั่นแหล้วอยากไปอยู่เที่ยวรอบโลกบ่อนใดประเทศดีๆก็สิไปหากินหาไสว่าซั่น ในฐานะเจ้าขุนมูลนายบัดนี้ ปัจจัยมันเดสันค่ามันเดสันบ่มีว่าซั่นโอ้ยเห็นไหมเป็นแต่ฝันเท่านั้นนะการประพฤติพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกันแม้แต่สวรรค์มันก็ยังไปบ่ได้ของโลกโลกได้สวรรค์มันโลกุตระเด้ พรหมจังสันบัดนี้ นั่นแหละมันปลอมในโลกนี้ขนาดปลอมในโลกนี้มันยังไปบ่ได้สิเว้าหยังมัน สิหอดับออกจากอบายภูมิสี่บัดจันบัดนี้พุ่นศาสนาบัดนี้พระโสดาบันสิโทโซทิมมานี่เนี่ย โซทิมความโกรธได้บ่ล่ะโกรธแต่ละครั้งบัดนี้อย่าไปเสียดายได้ว่าซั่น โลภแต่ละครั้งนะบ่แม่นของโตจังซั่นบัดนี้โตพ่อได้โตพ่อเป็นแบบนี้ โลภไปบ่อยากให้บุคคลอื่นเกินโตไปสั้นไปหรือบุคคลอื่นได้ดังโต สั้นไปก็บ่ใช่ เนี่ย มันบ่เป็นตัวนี้นะมันจะเรียนเท่าใดก็ตามแหละคันแม่นว่า คันบ่ศาสนามาเทียบคำว่านี่โซทิมได้บ่ล่ะนี่ ในปัจจุบันนี่โสดาบันก็คือหมายถึงว่า ตาเห็นเจ้าของนี่ ตาเห็นอารมณ์เจ้าของมันตาเห็นเขานี่คำว่าอันนี้แหละคำว่าอบายออกจากนี้ไปมันต้องตก จังสั้นไปแล้วนี่ พอเห็นโทษได้อย่างสิโสทิม เพื่อให้เห็นโทษมากๆโทษเกิดมาแล้วสิล่ะคือความเสื่อมของร่างกายเป็นทุกข์ ไปถึงตายทุกข์สำไรทุกข์ถึงตาย ตายแล้วบัดนี้ให้ใดแล้วมันจบบ่บัดนี้มันสิไปตามที่เฮาบ่โสทิมแล้วบัดนี้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ซั่นน่ะ ไปเกิดในอบายซั่นก็ย้านบัดนี้กลัว จึงสิโสทิมโสปล่อยโสวางสร้างคนบัดสิว่าอะไรได้สร้างคนสร้างสัตว์ดอกบัดนี้เอ้ยกินหยังก็กินนอนหยังก็นอนดอกคันบ่เป็นบาปหนาปาปังบัดหั่นสิโสทิมกับบัด นี่ เพิ่นว่าคันมองเห็นมานี่ควรเอามาพอกพูนหลายๆบัดนี้ควรเอามาเห็นหลายๆควรเอามา